สวยจึ้งสวยฮงมากๆเลยนะครับ สาววิววรรณรทอัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยการแต่งตัวการแต่งนงแต่งหน้าทุกอย่างคือสวยสะกดจิตมากๆสำหรับโพสต์นี้ของสาววิวนะครับเจ้าตัวเนี่ยน่าจะถ่ายรูปอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนั่งถ่ายรูปอยู่ตรงอ่างอาบน้ำก็น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่าอะเราไปส่องคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นกันบ้างดีกว่านะครับ ก็โพสต์นี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตของสาววิวหรือแฟนคลับของสาววิวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับ สวยเวอร์วังอลังการมาก สวยมาก สวยมากแม่ so hot เปรี้ยวแซ่บมาก สวยครับ babe Beautiful I love you พี่วิวสวยมากค่ะ มุมด้านข้างสวยเสมอเลย สวยมากค่ะ คือจากที่เราต้องอ่านคอมเมนต์มานะ แฟนคลับส่วนใหญ่เลย จากคอมเมนต์ว่าสวยมาก น่ารักมาก ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมีอีโมจิหัวใจอีกจำนวนมากเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาววิววรรณรทสวยสะกดจิต สวยงดงาม สวยจริงๆครับ น่ารักด้วย